คืนนั้นไม่ใช่แค่ศึกมวยไทยแต่มันคือศึกของชีวิต เมื่อเด็กหนุ่มจากอีสานผู้หิวโหยต้องเผชิญกับอัจฉริยะเชิงมวยแห่งยุค ที่สนามลุมพินีในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด พวกเขาสู้กันจนเลือดหยดสุดท้าย เพื่อสิ่งที่มีค่ากว่าชัยชนะ หัวใจของนักสู้ไทย ค่ำคืนหนึ่งในเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด กลิ่นอายของกรุงเทพมหานครยังคงอบอวลด้วยความร้อนชื้นและเสียงผู้คนจอแจ ถนนรามอินทราเต็มไปด้วยรถสองแถว รถจักรยานยนต์และเสียงเรียกขายของจากพ่อค้าแม่ค้า แต่ในค่ำคืนนั้นบรรยากาศบริเวณสนามมวยลุมพินีแตกต่างออกไป มันคือคืนแห่งความคาดหวังคืนที่ผู้คนทั้งในและนอกวงการรู้ว่า คืนนี้จะมีไฟที่ไม่มีใครลืม ศึกระหว่างพงษ์ศิริพรหมรื่นดีกับไพโรจน์น้อยสอ สิริมงคลชัย พงษ์ศิริในเวลานั้นเป็นนักมวยดาวรุ่งที่ถูกจับตามอง เขามาจากครอบครัวชนบททางอีสานที่ฐานะไม่ค่อยดีนัก เด็กชายผู้เริ่มต่อยมวยเพื่อเลี้ยงดูพ่อแม่ กลายเป็นชายหนุ่มที่ชื่อของเขาดังก้องในวงการมวยไทยด้วยสไตล์การต่อยดุดัน แข็งแกร่งและหัวใจที่ไม่เคยยอมแพ้เขาเป็นคนเงียบพูดน้อยแต่เมื่อขึ้นสังเวียนดวงตาของเขาจะเปลี่ยนเป็นสีของนักล่า อีกฝั่งหนึ่งคือไพโรจน์น้อยสอ สิริมงคลชัย เขาคือยอดนักมวยสายเทคนิคมีชื่อเสียงเรื่องการออกอาวุธแม่นยำ การเตะที่เฉียบคมและไหวพริบในการหลบหลีกเขาเคยกล่าวไว้ว่า มวยไทยไม่ใช่แค่การชกแต่คือศิลปะขององค์การควบคุมใจตนเอง คู่ต่อสู้หลายคนยกย่องว่าไพโรจน์น้อยคือ อัจฉริยะในเชิงมวย ก่อนวันชกทั้งสองคนผ่านการฝึกซ้อมอย่างหนักที่ค่ายของตัวเอง พงษ์ศิริตื่นตีสี่ทุกวันวิ่งรอบค่ายในอากาศเย็นเขาเตะกระสอบทรายจนเท้าแตกฝึกซ้อมกับครูมวยที่เคร่งครัดทุกครั้งที่เขาเหนื่อยครูจะตะโกนว่า มึงอยากกลับไปจนไหม คำนี้กลายเป็นแรงผลักดันที่ทำให้พงษ์ศิริไม่เคยหยุดพัก ในขณะเดียวกันไพโรจน์น้อยใช้เวลาเตรียมร่างกายอย่างละเอียด เขาฝึกการทรงตัวหน้ากระจกนับร้อยครั้ง ฝึกเตะด้วยเท้าซ้ายขวาเท่ากันและฝึกป้องกันตัวด้วยการจำลองสถานการณ์จริง เขาไม่ใช่คนที่ใช้พละกำลังอย่างเดียว แต่เขาคือคนที่เข้าใจจังหวะของมวยเหมือนนักดนตรีที่รู้จังหวะของเสียง คืนวันแข่งขันเวทีลุมพินีแน่นขนาดแสงไฟจากหลอดนีออนสะท้อนเหนือบนผิวกายของนักมวยที่กำลังอุ่นเครื่องอยู่ข้างเวที เสียงกลองปี่ชวาเริ่มบรรเลงอย่างช้าๆก่อนจะดังขึ้นเรื่อยๆผู้ชมบางคนสูบบุหรี่บางคนตะโกนเชียร์ชื่อมวยที่ตัวเองเดิมพันไว้ เสียงในสนามดังก้องจนแทบจะไม่ได้ยินเสียงพูดของคนข้างๆ พงษ์ศิริเดินเข้าสู่เวทีด้วยใบหน้าเคร่งขรึม เขาไหว้ครูอย่างสงบนิ่งก่อนจะยกมือขึ้นไหว้ผู้ชมที่รอบสนาม ดวงตาเขามองตรงไปยังคู่ต่อสู้ไม่มีรอยยิ้มไม่มีความกลัวมีเพียงความแน่วแน่ที่แผ่ออกมาจากภายใน ไพโรจน์น้อยเดินตามขึ้นมาพร้อมเสียงปรบมือจากแฟนมวย เขาไหว้ครูด้วยท่วงท่าสง่างามช้าแต่มีพลังทุกการเคลื่อนไหวของเขาเหมือนมีจังหวะในตัวเอง เมื่อทั้งสองคนหันมามองกันเวทีทั้งเวทีก็เหมือนเงียบลงเหลือเพียงเสียงหัวใจของผู้คนที่เต้นแรงขึ้น ระฆังดังขึ้นยกแรกเริ่มขึ้นไพโรจน์น้อยออกอาวุธก่อนด้วยการเตะขวาใส่ต้นขาของพงษ์ศิริ เสียงกระทบดัง ปัก พงษ์ศิริไม่หลบเขาตอบกลับด้วยหมัดขวาอย่างหนัก ทั้งคู่แลกกันอย่างระมัดระวังเหมือนนักหมากรุกที่รอจังหวะสำคัญ ทุกการขยับของเท้าทุกการก้าวเข้าหามีความหมายในเชิงจิตวิทยา ยกสองเกมเริ่มเร็วขึ้นเสียงเชียร์ดังสนั่นพงศิริเดินหน้าบุกกดดันด้วยหมัดและศอกไพโรจน์น้อยสวนกลับด้วยการเตะก้านคออย่างแม่นยำ ทั้งคู่เริ่มมีรอยช้ำบนใบหน้าเหงื่อและเลือดผสมกันจนแววตาเริ่มแสบ แต่ไม่มีใครถอยทั้งสองต่างรู้ว่านี่คือการชกที่อาจเปลี่ยนชีวิต ยกสามกลายเป็นยกที่ผู้คนพูดถึงมากที่สุดในประวัติศาสตร์ พงศิริเดินบี้เข้าหาไม่หยุดแม้จะโดนเตะซ้ำๆเขาก็ยังพุ่งเข้าไปปล่อยหมัดซ้ายขวาอย่างบ้าคลั่ง ไพโรจน์น้อยแม้จะเสียหลักแต่ยังคงตั้งการ์ดแน่น เขาสวนด้วยศอกที่เฉือนผ่านแก้มของพงศิริจนเลือดไหล พงศิริยกมือเช็ดเลือดแล้วยิ้มออกมา เสียงคนดูในสนามระเบิดออกมาพร้อมกัน มันคือรอยยิ้มของคนที่ไม่ยอมแพ้ ไพโรจน์น้อยเริ่มถอยเล็กน้อยเขาใช้เทคนิคและจังหวะเข้าช่วย เตะต่ำสับศอกสลับหมัดทุกครั้งที่พงศิริเข้ามาเขาใช้ความชำนาญหลบได้อย่างหวุดหวิด แต่พงศิริไม่หยุดเขายังคงเดินหน้าด้วยแรงใจมากกว่าแรงกาย เมื่อถึงยกสี่ทั้งคู่แทบไม่มีแรงเหลือเสียงปี่ชวาดังเร็วขึ้นเหมือนเร่งหัวใจของนักมวยให้เต้นแรงขึ้นอีกครั้ง พงศิริใช้จังหวะหมัดหนึ่งสองก่อนจะพุ่งเข้ากอดปล้ำ เขาใช้เข่ากระแทกซ้ำที่ลำตัวของไพโรจน์น้อย เสียงดัง ตุกตุกตุก เหมือนค้อนเหล็กกระแทกเข้ากับไม้เนื้อแข็ง ไพโรจน์น้อยกัดฟันทนพยายามใช้ศอกสวนกลับแต่พงศิริไม่ยอมปล่อย เขาใช้แรงทั้งหมดที่เหลือจนไพโรจน์น้อยต้องถอย ยกสุดท้ายทั้งสนามลุกขึ้นยืนไม่มีใครนั่งอีกต่อไปทุกคนรู้ว่ากำลังได้เห็นสิ่งพิเศษ พงศิริแม้ร่างกายสั่นไหวแต่ยังคงเดินเข้าหา ไพโรจน์น้อยกัดฟันสู้สุดแรงอาวุธของทั้งคู่เริ่มช้าลงแต่เต็มไปด้วยจิตวิญญาณ ทุกหมัดที่ออกไปไม่ใช่แค่เพื่อคะแนน แต่คือการพิสูจน์หัวใจของนักสู้ เมื่อระฆังสุดท้ายดังขึ้นทั้งสองคนแทบยืนไม่ไหวพวกเขามองหน้ากันก่อนจะโอบกอดกันกลางเวทีเสียงปรบมือดังกึกก้องคนดูหลายคนยกมือไหว้ให้ด้วยความเคารพ พวกเขาไม่ได้เห็นแค่การชกมวยแต่ได้เห็นความเป็นมนุษย์ความพยายามและความกล้าหาญ กรรมการชูมือพงศิริเขาชนะด้วยคะแนนเฉียดฉิวแต่ในสายตาของผู้คนทั้งสนามไม่มีใครแพ้ทุกคนเห็นเพียงสองนักสู้ที่ทุ่มเททุกสิ่งที่มีไว้บนเวทีเดียวกัน หลังไฟต์นั้นข่าวของแมตช์นี้แพร่กระจายไปทั่วประเทศ หนังสือพิมพ์ลงพาดหัวว่า ไฟต์แห่งศตวรรษ คลิปวิดีโอถูกเปิดฉายซ้ำในค่ายมวยหลายแห่งทั่วไทย เด็กๆรุ่นใหม่ดูแล้วฝันอยากเป็นนักมวยเหมือนพวกเขา มันกลายเป็นแรงบันดาลใจให้หลายชีวิตลุกขึ้นสู้ พงศิริกลับบ้านเกิดพร้อมรอยแผลที่ยังไม่หาย แต่หัวใจของเขาเต็มไปด้วยความภูมิใจ เขาเล่าว่าหลังการชกวันนั้นแม่ของเขาร้องไห้ตอนเห็นเลือดบนใบหน้า แต่เขายิ้มแล้วพูดว่า แม่ครับผมไม่เจ็บหรอกผมสู้เพื่อแม่แล้ว ส่วนไพโรจน์น้อยแม้จะเป็นฝ่ายแพ้แต่ได้รับการยกย่องจากแฟนมวยทั่วประเทศ เขาให้สัมภาษณ์ว่า ผมไม่ได้แพ้ผมได้เรียนรู้ว่าความกล้าหาญจริงๆ คือการยืนอยู่ตรงนั้นแม้รู้ว่าตัวเองอาจล้ม หลายปีผ่านไปชื่อของพงศิริและไพโรจน์น้อยยังถูกพูดถึงในฐานะสัญลักษณ์ของยุคทองมวยไทย นักมวยรุ่นหลังมักจะเอาแมตช์นี้มาเปิดดูซ้ำเพื่อเรียนรู้จิตวิญญาณของนักสู้ที่แท้จริง ไม่มีเทคโนโลยีไม่มีเครื่องมือช่วยมีเพียงหัวใจของคนสองคนที่ไม่ยอมแพ้ต่อชะตากรรม ค่ำคืนนั้นที่ลุมพินีไม่ได้เป็นเพียงแค่การแข่งขัน แต่มันคือบทเรียนชีวิตมันแสดงให้เห็นว่ามวยไทยไม่ใช่แค่ศิลปะการต่อสู้ แต่มันคือการต่อสู้กับตัวเอง การเอาชนะความกลัวความเหนื่อยความเจ็บและการลุกขึ้นยืนแม้จะล้มลง จนถึงวันนี้ถ้าใครได้ยินเสียงปี่ชวาดังขึ้นในค่ำคืนเงียบๆที่สนามมวยลุมพินีเสียงนั้นยังคงสะท้อนเรื่องราวของพงษ์ศิริและไพโรจน์น้อยอยู่เสมอ เสียงของนักสู้ที่ฝากหัวใจไว้บนเวที และเสียงของความกล้าที่ไม่มีวันตาย